อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธสาปูเชมะ อธิษฐานดีๆเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็วางไว้ที่เดิม ต่อไปหันมาทางภัตตาหารนี้ เจก็ยก ปัจจัยขึ้นครับ พานปัจจัยขึ้น ครับ อธิษฐานดีๆตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานดีๆครับต่อไปถวายภัตตาหารบังสุกุลปัจจัย พร้อมแล้วว่าตามครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ ปังสุกุรานิ ปัจจยธนานิ สะปริวรานิ สีรวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สีรวันโต อิมานิ ภัตตานิ ปังสุกุลานิ ปัจจยธนานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พระบังสุกุล ปัจจัย พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร บังสุกุล
บังสุกุล
ปัจจัย
ปัจจัย
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เกิดประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าด้วย ขออุทิศบุญกุศล ให้แก่ ทวดจานหนูพลน้ำเที่ยง
ทวดจานหนูพลน้ำเที่ยง
ทวดดำพลน้ำเที่ยง
ทวดดำพลน้ำเที่ยง
ทวดคำเนาวดี
ทวดคำนวดี
ทวดเขียวเนาวดี
ทวดเขียวนวดี
ทวดบุญศรีสนอง
ทวดบุญศรีสนอง
ปู่บุญเทิงอักษรกลาง
ปู่บุญเทิงอักษรกลาง
ย่าสง่าศรีสนอง
ย่าสง่าศรีสนอง
นางอาภาพรศรีสนอง
นางอาภาพรศรีสนอง
นายสำรองเนาวดี
นายสำรองนวดี
และบิดามารดา
และบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตราบุตรี
บุตราบุตรี
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร
พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร
เจ้าที่เจ้าทาง เทพเจ้าเหล่าเทวา ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วก็ดี ผู้ที่ยังอยู่ก็ดี
ผู้ที่ยังอยู่ก็ดี
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงได้รับกุศลผลบุญ
จงได้รับกุศลผลบุญ
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศผลบุญให้ในวันนี้
ได้อุทิศผลบุญให้ในวันนี้
ถ้าหากตกทุกข์
ถ้าหากตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
เมื่อได้รับความสุขแล้ว
เมื่อได้รับความสุขแล้ว
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ